สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ ครับวันช่วงนี้นะครับหน้าฝนนะครับ แต่ก็มีฝนสลับกับแดดนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ตกลงไปแล้ว แต่ก็ออกแดดอีกนะครับ ก็สภาพอากาศค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับ หลายท่านนะครับ เกษตรกรหลายท่านนะครับ สอบถามนะครับ สอบถามผมอยู่เรื่อยเลยนะครับ ว่าช่วงนี้จะปลูกอะไรดีนะครับ ปลูกต้นอะไรดีนะครับ ที่จะได้ราคานะครับ จะปลูกไม้ตัวไหนนะครับ ที่จะอยู่รอดไม้ตัวไหนที่จะร่วงนะครับ ก็คือยุคนี้นะครับ สมัยนี้นะครับ การทำเกษตรไม่เหมือนสมัยก่อนที่จะปลูกอย่างเดียวแล้วมันสามารถเก็บผลระยะนะครับ เป็น 20-30 ปีนะครับ แต่สมัยนี้นะครับความต้องการมันหลากหลาย แล้วอย่างหนึ่งการสร้างกระแสนะครับ การสร้างกระแสเนี่ยเป็นตัวสำคัญนะครับ ที่จะทำให้ต้นไม้ชนิดนั้นมีความสนใจนะครับ พอหมดกระแสเขาไปสร้างตัวอื่น ดังนั้นนะครับ ถ้าใครปลูกไม้ตามกระแสเนี่ยค่อนข้างที่จะนะครับ ลงทุนอยู่ตลอดนะครับกำไรจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ยกเว้นนะครับในกลุ่มคนที่เขาเร็วนะครับ ปลูกในช่วงแรกเลยนะครับ แล้วก็ถอนทุนได้กำไรเสร็จเขาก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับ ดังนั้นถ้าหลายท่านเนี่ยลงทุนในบางชนิดที่ใช้เวลานานเนี่ยพอเริ่มออกผลผลิตราคาตกไม่รู้จะเอาไปจำหน่ายที่ไหน พอมีไม้ตัวอื่นออกมาก็ล้มแล้วก็ปลูกอีกนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ โกโก้นะครับก็นะครับช่วงนั้นกระแสมากนะครับ ปลูกกันเยอะนะครับ ตอนนี้หายเงียบหมดนะครับ ผมก็ปลูกตอนนี้ก็ถามว่ามีคนรับซื้อไหมมีครับมีการรับซื้อแต่ว่ามันไม่บางคนบอกว่าไม่คุ้มทุน จริงๆ ถ้าเราปลูกให้ดีมันก็มีจุดคุ้มทุนของมันอยู่นะครับมีโกโก้ไม่ว่าช่วงนี้มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ตัดในสวนลูกละ25 บาทนะครับ คนก็แห่ไปปลูกมะพร้าวน้ำหอมกันนะครับ ตอนนี้กล้วยหอมก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนตัวทุเรียนนะครับ ราคาเป็นตัวล่อลวงใจให้นักลงทุนให้นักเกษตรกรหลายท่านได้ปลูกนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ทุเรียนเนี่ยการจัดการเนี่ยเยอะที่สุดในบรรดาต้นไม้นะครับที่ปลูกกันนะครับพืชกระท่อมช่วงนั้นนะครับ ก็กระแสเยอะมากนะครับ มีจะทำโรงงานเป็นพืชสมุนไพรนะครับ จะทำโรงงานสมุนไพรจะเอาไปแปรรูปนะครับ สุดท้ายก็เกษตรกรที่ปลูกก็ไม่รู้จะขายที่ไหนกันนะครับ ในกลุ่มของที่ได้ผลประโยชน์คือกลุ่มของขายต้นพันธุ์ และก็กลุ่มที่ขายกระแสนะครับ กลุ่มมันก็จะได้เร็ว ผมอยู่ในกลุ่มของต้นพันธุ์ที่มาหลายปีผ่านมาหลายหลายไม้นะครับ ไม่ตั้งแต่รุ่นสมัยไม้กฤษณากล้วยหอม โกโก้กาแฟกระท่อมนะครับ ส่วนตอนนี้ก็มะพร้าวมะพร้าวก็หลายปีละนะครับ สุดท้ายก็ราคาผลผลิตนะครับ มันสูงขึ้นไปช่วงหนึ่งแล้วมันก็ลงต่ำสู่สภาวะปกตินะครับ หลายคนนะครับปลูกตามกระแส พอถึงเวลาก็โค่นพอถึงเวลาก็ปลูกพอถึงเวลาก็โค่นอยู่อย่างนี้ครับ มันทำให้นะครับต้องมีการลงทุนอยู่ตลอด นะครับผมแนะนำนะครับเหมือนของผมเนี่ย กระท่อมผมปลูกไว้ประมาณ 4-5 ต้นเองนะครับแต่ดูแต่ต้นนะครับถ้าช่วงไหนไม่มีราคาเราก็เก็บขายไม่มีราคาเราก็ไปเก็บอย่างอื่นโกโก้นะครับผมก็ปลูกเอาไว้ มันก็มีผลยังไม่เคยเก็บขายนะครับเห็นก็รับซื้ออยู่เดี๋ยวพอมีผลเยอะเราก็เก็บขายช่วงถูกเราก็ปล่อย ฝรั่งไส้แดงหรือว่าฝรั่งหงบอซื้อกิโลละ80 ถึง 100นะครับเนี่ยปลูกไว้กิน มีหลากหลายต้นนะครับมีราคาเราก็ขายไม่มีราคาเราก็เก็บเอาไว้ถ้าเราปลูกชนิดเดียวนะครับพอราคามันลง เราทำใจไม่ได้เราต้องล้มไปปลูกอย่างอื่นเหมือนช่วงนี้ครับยางพารากับปาล์มยางพาราขึ้นมา80ปาล์มขึ้นมา10นะครับช่วงก่อนหน้านี้ยางพาราโลละ35โค่นยางพาราไปปลูกปาล์มช่วงก่อนปาล์มราคาลงมา3 บาท หลายคนลังเลใจไม่รู้จะปลูกอะไรดี นะครับดังนั้นก็คือพืชนะครับสมัยนี้นะครับมันไม่ยืนเหมือนสมัยก่อนที่ราคาจะยืนยงคงนะครับทุเรียนก็เหมือนกันนะครับต่อไปราคาก็อาจจะมีการลงแน่นอนแต่ว่า ต้องใช้เวลาเพราะการลงทุนทุเรียนไม่เหมือนกับพืชตัวอื่น ต้องลงทุนค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นเทคนิคของผมนะครับที่ผมปลูกก็คือนะครับแปลงนี้ผมปลูกไว้หลากหลายเลยนะครับตั้งแต่โซนฝั่งนู้นจะเป็นลำไยคิตตันม่วงจัมโบ้มีเอบิวซึ่งเป็นไม้กระแสสูงราคาดีนั้นผมปลูกลำไยคิตตันม่วงจัมโบ้ไว้เข้าปีที่3ผมขายผลผลิตได้เป็นตันแล้วนะครับ ราคาก็ดีอยู่นะครับ มีทุเรียนที่กำลังรอให้ผลผลิตอีก2 ปีนะครับมีฝรั่งให้เก็บกิน มีผลไม้หลากหลายนะครับแต่ถ้าเราปลูกแปลงนี้สมมติเราปลูกอย่างเดียวเนี่ย ราคาดีเราก็ได้เยอะพอไม่มีราคาเราก็จะท้อแล้วก็ไม่มีกำลังใจนะครับมะพร้าวน้ำหอมผมก็ปลูกเอาไว้นะครับประมาณ 30-40 ต้น ดังนั้นนะครับพยายามปลูกผสมผสานเหมือนพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ตรัสเอาไว้นะครับว่าทำเกษตรผสมผสานนะครับผสมผสาน ถ้าเรามีแปลงใหญ่นะครับก็แบ่งซอยยางแบ่งซอยปาล์มอาจจะมีทุเรียนมีผลไม้นะครับอาจจะเป็นแปลงเล็กๆนะครับก็ปลูกไว้ถ้าไว้กินก็หลากหลาย ดังนั้นครับการทำเกษตร อย่าทำเป็น พืชเชิงเดี่ยวนะครับเพราะเวลาราคามันลงเหมือนปาล์มนะครับราคามันลงก็3 บาทก็ไม่ถึงจุดคุ้มทุนแต่เวลาขึ้นก็10 บาทนะครับมันก็หมุนเวียนอยู่ในนั้นตลอด นะครับ มียางมีปาล์มมีผลไม้นะครับเกษตรพอเพียง ทุเรียนแปลงนี้ก็ นี่3 ปีแล้ว นะครับ ก็ตั้งใจว่า ไว้สัก4 ถึง 5 ปีนะครับค่อยเอาผลผลิต นี่ก็ประมาณ3 ปีต้นคู่นะครับ นี่ครับทำเกษตรนะครับอย่าทำเชิงเดียว ผสมผสาน ก็จะมีนะครับราคาก็ดีนะครับตัวไหนมีราคาเราก็ เร่งผลิตตัวนั้นนะครับตัวไหนราคาไม่ดีเราก็ดูแลนะครับพอมีราคาเราก็เร่งผลิตตัวนั้นไปนะครับเราไม่ต้องไปเริ่มนับหนึ่งนับศูนย์เริ่มปลูกใหม่แต่ถ้าของที่เรามีอยู่นะครับเราแค่บำรุง มันก็จะได้ผลผลิตเลยนะครับโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ไปจนไม้ด้วยครับสวัสดีครับ